สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ค่ะ วันนี้เราก็มาทำบุญกันนะคะ นี่นะคะ เราก็มาถึงวัดแล้วนะคะก็
ที่เป็น ถวายก็ លោក គ្រូនៅ ไปเล่นเนอะបាទ លោកគ្រូ
มากับพ่อบ้านนะคะ แล้วก็เราเอาข้าวเราผลไม้ขนมนะคะ
ท่านมหาบุญเกิดก็ตามเวที
แล้วก็กับข้าวมานะคะ
ด็อกเตอร์ บาทเราจำรับโยมในบอลตรอกหลักผู้ใหญ่
นี่นะคะ วันนี้คนก็มาเยอะมากนะคะก็
ที่โมปีชนายโมปีมันก็
หลังจากที่เราได้
อย่างนาก็ต้องโดยលោកគ្រូ នៅ
แซนโดนตาแล้วนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บอล พระประธานตกบอลตรอก នោះពីនោះទីរៃនោះយ៉ាងនោះ
นี่นะคะพ่อบ้านเพิ่นก็ถือปิ่นโต
คณะกรรมการที่สเตลรองรอยมา
ถือตะกร้านะคะ
จำสเตลรองรอย
ก็กับข้าวนะคะ
បាទ
ก็เตรียมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามา นี่นะคะ ก็คนเยอะนะคะ
ហើយបើ មាន ប្រចាំ ក៏ យកមក ណា បាទ
นี่สำหรับอาหารนะคะก็เตรียมแล้วนะคะ
បាទជួនลงเรือไว้ขนมเนียนเราขาวผ้าขาวไว้ตัวป่าทำโรงเรียนตัวเองបាទด้วยความคิดเก่าបាទความคิดเก่าเราเอง
สาธุ
กระจือโดนตาก็คือกีดะเสลยบัตร บาทกระจือ นะบาทกระจือกีดะนมกีดะไตรงีไตรอัง กีดะไตรงีไตรอังแก้วอังเงินอัง ระบอบตรี นะกระนาลกระจือนุกีดะเสลย นะกระนาลกระจือกีดะพงติเมลพอตาดอลไงกอ ไงกอเหลือยก็นำเกรียลีกระจือโดนตาโมก็ ตรุยปรำดาลือกระจือโดนตามุตังเกิดโลก็โซดา นะโซดโอยมาเรื่องโนนาพุทธ
นี่นะคะวันนี้ก็ญาติโยมนะคะหลังจากที่
ยายตานุ่งปรับว่าอายุเกียอายุตาเพิ่ม
วัน แซนโดนตาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อวานนี้
แต่กีมันจะโปรยายตา
นะคะ ก็มีการ
รั่ว
ไหว้นะคะไหว้บรรพบุรุษนะคะแซนก็คือไหว้นะคะ
เราก็ยาย ตาก็ยายตารู้ทุกคนนอนหัว
โดนตาก็คือบรรพบุรุษหรือว่าโคนเงา
มันจะยืดดวงตาคอย
เหล่ากอของเราเองนะคะหรือต้นตระกูลนะคะ
คอยยืดดวงความทุกข์ก็ได้เลือดติดรอยที่มันจะเกิดมาหน่อย
เนาะเพราะฉะนั้นก็ เมื่อวานนี้นะคะก็ได้มีการจัดพิธีแซนโดนตาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
รู้นะ เรื่องจากโบราณเดินที่ก็เลย อยู่ที่แพ
พอเช้ามานะคะ ทุกคนก็
ง อยู่ที่โกง
จะมา วัดกัน
ที่โกงที่โกงวันที่แพงแต่โดนใจ
นะคะจะมาวัด นะคะ เอาอาหารหวานคาวนะคะทุกอย่างนะคะ
ดักอันเตอร์โดยก็เอารอย
แล้วก็
โอ้
ช่วงเช้าก็จะมาใส่บาตรกันนะคะเพราะว่า
ย สมองเราตาตาทุกใจพูด
เพิ่งก็ใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่ก็ลงลูกคุยคุมวงตราทางแม่คุมคุมวงตราทางเอา
นี่นะคะ
นี่ที่ความที่โกงเพราะ
ก็ ใส่บาตรมันก็มีหกบ้างนะคะ FC
ว่า ดวงวิญญาณที่ทุกทรมาน
เพราะว่า ญาติโยมมาเยอะนะคะญาติโยมมาเยอะมากนะคะ
ตาเอความเยอะเป็นพบ ความทุกข์เพิ่ม
วัดนี้นะคะ ก็เป็นวัดกัทลีวนารามนะคะ
แล้วกีนี่ นอนอะไรเกิดเพราะฉะนั้นคือ
ก็ถือว่า เป็นศูนย์รวมของชุมชนหลาย
พอตัดรอยร้อย
ๆหมู่บ้านเลยนะคะ
ทีนี้ยายตา เคยกวนเจ้ามาเลิกดวงตาเจริญขึ้นน่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็มาทำบุญกันสวัสดีค่ะครูบีสวัสดีค่ะนี่นะคะก็คุณครูบีนะคะก็
ออยสตางพอง ออยสตางกวนเจ้าเนี่ยนะก็เกิดเมิน
มา
นะหมด
ทำบุญร่วมกันนะ
นายดูเมียนนุ่มกลางนะ
นี่นะคะ ก็สำรับอาหารนะคะ สำรับกับข้าวนะคะ ทุกอย่างนะคะ ที่มาในเช้าวันนี้นะคะ ก็เอามาถวายพระนะคะ สำหรับของเฟื่องเองนะคะ ก็น่าจะไว้เพลนะคะ นี่สำหรับกับข้าวนะคะ ที่เตรียมไว้นะคะ ลูกเอา อันนี้ก็พี่ดานนะคะ ก็เป็นผู้ดูแลในจุดๆ นี้นะคะ
មូលពីមូលឡងលោកតាមកទៅនេះនឹងកូននឹងចៅទៅហើយបាទ ទៅលើដូនតា พอតាឡងដូនតា តាយាយទៅដាក់ទទួល
นะคะ น้ำพริกนะคะ น้ำพริก โอ้ เยอะมากเลยนะคะ เป็นหม้อๆ เลยนะคะ
ហៅគ្នាហូបបាយក្នុងចិត្ត ហៅ 10 ឆ្នាំក៏មិនដឹងរឿងគ្នា មែនទេ? បើហៅគ្នាក្នុងចិត្ត ហៅយ៉ាងណាក៏មកមិនបាន ព្រោះវាក៏អាងស្មោះ រណាចូលក៏អាងស្មោះនេះនោះ ដែលងើបទៅហើយណាបាទ។ អានេះបានថា លោកឪតា លោកឪលោកគ្រូតា បីចេញសំឡេង តធ្វើឲ្យគេដឹងថា អូ នេះកូនចៅហៅហើយណា កូនចៅយើងនេះហៅហើយណា។ ព្រោះដូច្នោះក៏បានថា នេះកើតប្រពៃណី เจาะลึกដល់ប្រពៃណីបុរាណស្រុកស្រែយើងទាំងអស់ណា ស្រុកស្រែយើងទាំងអស់
นี่นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นการถวายข้าวพระพุทธนะคะ เพราะว่า
ស្រុកស្រែយើងពីដើម
ก่อนที่เราจะถวายข้าวพระสงฆ์นะคะ เราก็ต้องมีการถวายข้าวพระพุทธด้วยนะคะ ก็เป็นธรรมเนียมปฏิบัติกันมานะคะ ก็ถือว่าวันนี้เรามาวัดนะคะ เราก็ได้มาเห็นนะคะ ประเพณีวัฒนธรรมนะคะ ที่ได้สืบสานกันมาแบบยาวนานมากนะคะ และวันนี้ก็เป็นวันพระใหญ่ด้วยนะคะ
មានតែចរក្នុងចរ นักเลงច្រើនណា นักเลงច្រើន។ លោកឪលឿ លោកឪគុណមកមើលថ្ងៃនេះ លោកខាងចាត់ទុក នំមករឿងនំមក យ៉ាងណាលោកយូរលពីររបីរ បានមកលើសវ័យសឯក៏នឹងพัฒនាណា។ អានេះបើរឿងរ៉ាវនេះ បើពុកយាយតាបងពូជទាំងអស់អាយុ 60 70 នេះនឹកបានដែរ
นี่นะคะ ก็เดินถือต้นผ้าป่านะคะ ก็บอกบุญไปทั่วนะคะ ก็บอกบุญญาติโยมนะคะ พี่ยุงนะคะ
បាទ กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย Sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Mayaṃ bhante pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ.
Āma bhante.
Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā เวระมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti.
Sādhu.
Sīlena bhogasampadā.
Sādhu.
Sīlena nibbutiṃ yanti. Tasmā sīlaṃ visodhaye.
Brahmā ca lokādhipatī sahampati katañjalī andhivaraṃ ayācatha. Santi pakkhā aparajakkajātikā. Tesesu dhammaṃ anukaṃ.
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ.
นี่นะคะ ขณะนี้นะคะ ก็คือพระภิกษุนะคะ ท่านจะทำพิธีนะคะ ก็คือส่งบุญให้กับบรรพบุรุษนะคะ ก็ตายายนะคะ พ่อแม่นะคะ ที่ได้ละจากโลกนี้ไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นพระภิกษุก็กำลังจะทำพิธีนะคะ สวดให้นะคะ
Smiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā tiṭṭhāsi petāna pūjā uḷārā balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. เทน้ำให้หมดเลย Hetupaccayyo ārammaṇapaccayyo saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Na uppādavayadhammino.
อยู่ประจำនៅក្នុងមុខលោកមុខ ចង្ហាន់សិន เอา កាន់មួយមួយទៅ លើកផុតច្រមុះ លើកផុតលឹកភ្នែក ចាប់ចង្ហាន់ព្រាផង បាទ តាំងនមោព្រមគ្នាបីដង កាន់ចង្ហាន់លោកព្រមเลยเด้อ បាទ ចង្ហាន់លោកមកថ្វាយ លោកក៏ต้องថ្វាយព្រះមុនសិន ចាប់ចង្ហាន់លោកនីមួយៗ ដូចនៅពីដើមលោកថាទុកចុះ កុំឲ្យទៅចាប់แยกชิ้นส่วน ព្រោះចង្ហាន់លោកមកឆាន់ ត្រូវថ្វាយព្រះសិន เอา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imaṃ sūpabyañjanasampannaṃ sālīnaṃ odanaṃ udakaṃ varaṃ buddhassa pūjema. ถวายចង្ហាន់ព្រាសិន ចង្ហាន់លោកកាន់ទុកសិន សនេះក៏ថ្វាយចង្ហាន់លោកសង្ឃទាំងអស់ Imāni mayaṃ bhante matakabhattāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni matakabhattāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākañceva mātāpituādīnañca ñātakānaṃ kālakatānaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งมตกภัต กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ซึ่งมตกภัต กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว มีมารดาบิดา และหลวงปู่ตะ หลวงพ่อเหลือ หลวงพ่อเสนอ พร้อมทั้งทายกวัดทั้งสามคน เจ้ากรรมนายเวร พระภูมิเจ้าที่ จงได้รับเป็นต้นด้วย ตลอด กาลนานเทอญ
สาธุ
បាទ รอไปฟังทาง
ไปตรง ขอให้ขยับไปตรงใกล้ๆ นะ นั่นแหละ จับหลวงพ่อเนาะ นั่งลง
បាទ មានការស្រោចទឹក ឆ្ងាយមុន วันนี้បានរួមជុំបានចែកច្អល់ បាទ ព្រោះយ៉ាងណាក៏ ក្នុងช่วงដែលគាត់เจ้าภาพหลัก គាត់เจ้าภาพหลัก แสดงก็นามสกุล បាទ ព្រោះយ៉ាងណាក៏ រួមវិយៈเพื่อไปทำภารกิจ បើមកធ្វើបនតនេះ ព្រឹកឡើង ចុះភ្លឺខាងក្រៅបរិវេណកំពែងវត្ត អង្គនោះឈ្មោះថា พรรษาขาด พรรษาនោះមិនពេញណា ឈ្មោះថាพรรษาขาด មានผลอย่างไร ก็คือไม่สามารถนั่งรับกฐินร่วมกับองค์อื่น
គ្រឿង បាទ 100 ជាងគ្រឿងដែលយកមក បាទ នេះក៏នៅមិនដល់ 50 ទេ បាទ គឺមិនដល់ 30 ទេ បាទ នៅតិច បាទ ព្រោះច្រកលើ วันที่ 12 បាទ នោះក៏ចេញទៅច្រើន បាទ ចេញទៅ
ការศึกษา โรงเรียนក៏មាន អនាម័យក៏មាន ផ្លូវក៏មាន ក៏เลยเปลี่ยนเข็มทิศชีวิต ក៏พระนักพัฒนาการศึกษา គាត់លុយបានទៅកម្មដ្ឋាន គាត់ชอบกรรมฐาน ชอบខ្លាំងណាស់ សមា 3 ឆ្នាំ 8 បើខសំណំគាត់យកទុក ក៏ខសំណំគាត់ប្រាប់ 3 គ្រឿង 600
Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, Evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Balaṃ sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena hotu sabba dukkharogabhayā verā bhavantu te.
មួយ ក្រាបលាគ្រូប្រធានคณะสงฆ์គ្រប់គ្នាបាទ Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.
លើកដៃស្រឡាញ់ព្រះ ហើយញោម រួចហើយ រាជឯកត្រឡប់វិញបាន នេះសូមដើរទៅ។